ค่ะ แล้ววันนี้จะประกอบตัวไมค์ BOYA นะคะ BY แล้วก็ WM4 Pro K2 นะคะ ก็คือ 2 ไมค์นั่นเอง อุปกรณ์ด้านในนะคะ ก็จะมี กล่องที่ใส่ตัวไมค์มาให้นะคะ แบบนี้ นี่ นะคะ นี่ค่ะ ด้านในเขาก็จะมี สติกเกอร์มาให้2อันนะคะ แล้วแต่เราจะใช้หรือไม่ใช้ ตัวนี้ใบรับประกันนะคะ ก็ อย่าลืมเขียนแล้วก็ส่งให้กับทางบริษัท BOYA ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือค่ะ คู่มือสำหรับการใช้งานนะคะ นี่แต่วันนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะคะ แล้วก็ประกอบให้ดูว่า ต้องประกอบยังไงนะคะ นี่ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ เขาจะมีมาให้ทั้งหมด3ตัว ตัวนี้ transmitter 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 มี2ตัวนะคะ ก็คือตัวไมค์นั่นเอง คือตัวส่งสัญญาณนะคะ แล้วก็ receiver นะคะ receiver คือตัวรับสัญญาณมี1ตัวเท่านั้นนะคะ ก็นี่เลยค่ะ วิธีประกอบนะคะ เราก็เอาตัว receiver ออกมาก่อนนะคะ แบบนี้ วิธีใช้งานก็คือต้องใส่ถ่านมันก่อนนะคะ แบบนี้ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ กดแล้วก็ดันให้มันออกไป ค่ะ ดันอย่างนี้นะคะ นี่ก็ใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนนะคะ ทุกตัวใช้ถ่าน 3A 2 ก้อนหมดเลยนะคะ แล้วก็ดันให้เข้าล็อกแบบนี้นะคะ ตรงนี้จะมีที่หนีบนี่ค่ะ ไว้สำหรับหนีบตรงเสื้อหรืออะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เป็นไมค์เหมือนกันเลย ใส่ถ่านเหมือนกันนะคะ แล้วก็ใส่ถ่านเสร็จแล้วก็คือเปิดใช้งานก็ดันขึ้นไปแบบนี้นะคะ ทั้ง2ตัวแบบนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะคะ ตัวนี้เขาก็จะมีตัวนี้แถมมาให้ด้วยนะคะ ก็คือตัวที่ไว้สำหรับติดหัวกล้องนะคะ ก็เปลี่ยนจากตัวนี้เป็นตัวนี้แทนนะคะ ก็สามารถไปติดกล้องได้เลย มีฟองน้ำมาให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะ สายจะมีมาให้2เส้นแบบนี้ สายตัวนี้ไว้ใช้กับอะไรก็คือไว้ใช้กับกล้องนะคะ 2ตัวนี้ สาย2หัวนี้ใช้กับกล้องนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะเขาติดมาให้แล้ว ก็มีใช้กับมือถือนะคะ นี่ฝั่งไมค์ก็คือเสียบอย่างนี้ค่ะ ตัวนี้ฝั่งไมค์นะคะ ก็คือเสียบ ที่เป็น ไมค์นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเสียบกับตัวมือถือนะคะ ตรงนี้เสียบเข้าไปได้เลยค่ะ เสียบตรงนี้นะคะ outline ตัวนี้ outline นะคะ ตัวนี้ outline ใช้เสียบแบบนี้เลยนะคะ แล้วตรงนี้เสียบกับมือถือนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นไมค์นะคะ ไมค์ก็ใช้เสียบกับตรงนี้เลยค่ะ นี่ตัวไมค์นะคะ transmitter คือตัวไมค์นะคะ ก็เอา หัวไมค์ นี่ค่ะ ก็เอาตัวสายไมค์นะคะ เสียบเข้าไปตรงนี้ line in นะคะ line in เสียบเข้าไปเลยแบบนี้ค่ะปึ๊บ นี่ ก็ใช้งานได้เลยนะคะ กดปุ่มเปิด 2 อันนะคะ ไฟก็จะติดตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็ไปเสียบกับมือถือได้เลย ถ้าใช้ iPhone นะคะ ก็ต้องมีสายเชื่อมของ iPhone นะคะ เนี่ยค่ะ สายเชื่อม iPhone นะคะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ นี่ แล้วก็ไปเสียบกับมือถือได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เสียบแบบนี้ นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอัดนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่แบบนี้เลย แล้วก็ตัวนี้ใช้พูดนะคะ ไว้หนีบกับที่ตัวเรานะคะ ตัวนี้ นี่ เท่านี้ค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เหมือนกันเลย ประกอบเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ก็ใช้งานได้เลยค่ะ ตัวนี้ วิธีเทสนะคะ ก็พูดจากตัวนี้ได้เลยนะคะ นี่ค่ะ พูดจากตัวนี้นะคะ แล้วก็กดอัดได้เลย แล้วก็วิธีที่จะฟังว่า เสียงดังไหม เวลาเราอัดเสร็จแล้วเราต้องถอดสายตัวนี้ออกด้วยนะคะ เพราะไม่งั้นเราจะไม่ได้ยิน ว่าที่อัดเนี่ยเข้าหรือเปล่านะคะ ถ้าเราเทส เพราะว่าตัวนี้เป็นรูเดียวกับการที่มันตัดเสียงที่เราจะใช้ไมค์อัดอยู่นะคะ ก็เท่านี้เลยค่ะ วิธีประกอบก็ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่ฐานให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กดเปิดให้เรียบร้อยทั้ง2อันนะคะ แล้วก็สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากตรงนี้เลยนะคะ ตัวคุมอย่างเดียวเลยนะคะ แค่นี้เลยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องเจ้าแม่ไอทีด้วยนะคะ